สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ พายุเข้าฟ้าปิด ฝนเพิ่งหยุดตก ตกสองวันแล้วค่ะ ไม่มีแดด แดดก็มีอ่อนๆนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็เลยว่า ย่าจ๋าก็ย่าจ๋าก็ได้มีโอกาสว่าจะมาปลูกซ่อม ต้นไม้ที่เขาตายนะคะ ที่เขาไม่รอดตั้งแต่ย่าจ๋าลงมาตั้งแต่ทำสวนนะคะ ก็ไม้สักค่ะ วันนี้ย่าจ๋าวันที่ห้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะย่าจ๋าก็ได้ไปซื้อ ต้นกล้าสักมา ไม้สักทองนะคะ มันมีตลาดนัดทุกวันที่ห้าของเดือนค่ะ จะมีตลาดนัดแล้วต้นไม้เยอะมากย่าจ๋าแบบ ถ้าย่าจ๋าไปเดินนะจะหมดเงินเพราะซื้อต้นไม้นี่แหละค่ะ เห็นแล้วก็อดใจไม่ได้ วันนี้ก็หมดไปหลายตังค์เหมือนกัน ก็ได้ต้นสักมา มันจะเป็นต้นสักที่ค้างปีแล้วล่ะค่ะ เก่าหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ปลูกย่าจ๋าเคยซื้อมาปลูกแล้วมันมันรอดค่ะ ต้นโตที่ปลูกหน้ากระท่อมตรงนู้นนะคะ ขอบสระตรงนู้นนะคะ ตอนนี้โต คือต้นไม้แบบนี้แหละค่ะ เขาขายลดราคาต้นละสิบบาท แล้วมันก็เป็นเป็นแบบนี้เนาะ เป็นแบบเก่าแล้ว เอามาปลูกแล้วมันก็รอดนะคะ แต่ตอนนี้ย่าจ๋าก็ขุดหลุมแล้ว ก็จะซ่อมไปมันมีหลายต้นค่ะ มีหนึ่งตรงนี้ แล้วย่าจ๋าก็จะลงตรงนี้อีกหนึ่งต้น เพราะว่าปลูกไว้ตอนนั้นก็ตายไปนะคะ ก็ลงสองต้น แล้วตรงนู้นอีกค่ะ เดี๋ยวก็จะไล่ซ่อมไปว่าตรงไหนมันตายมั่งเนาะ ฝั่งนี้ด้วยค่ะ เพราะย่าจ๋าจะทำทางเข้าเป็นอุโมงค์ไม้สัก แต่ว่าไม่รู้ผิดหรือถูกนะคะ แต่ย่าจ๋าชอบชอบไม้สักทอง ก็เลยว่าอยากให้ทางเข้าทางเข้าสวนนะคะ เป็นไม้สักทอง แล้วก็จะมีพยุงพยุงตรงข้างล่างนะคะ มีมีรอด หลายต้นนะคะ พยุงทนแล้งดีมากเลยค่ะ แล้วแถวต่อไปก็จะเป็นมะค่าโมง ข้างล่างข้างล่างตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นไม้ไม้สักนะคะ แต่ว่าตอนนั้นจะปลูกย่าจ๋าปลูกมันต้นเล็กนิดเดียวเนาะ มันมันโดนดินสไลด์ลงเมื่อตอนที่ย่าจ๋าขุดสระเนาะ สไลด์ลงไปทับแล้วมันก็แรงย่าจ๋า มันไกลน้ำย่าจ๋าไม่ค่อยดูแล แต่รอบนี้ย่าจ๋า กะว่าปลูกซ่อมรอบนี้ก็คือจะให้รอดทุกต้นนะคะ ต้องดูแลเพราะย่าจ๋ากลับมาอยู่บ้านแบบถาวรแล้ว ก็จะมีไปกรุงเทพบ้างก็นิดหน่อยค่ะ ก็คงไม่ค่อยได้กลับแล้ว เนาะ ย่าจ๋าหน้ากระท่อมย่าจ๋าก็จะปลูกเพิ่ม แล้วก็ซ่อมทางเข้าเนี่ยค่ะ มันก็มีอยู่หลายต้น ตอนนี้ไปซื้อมานะคะ เขาลดราคาให้ เขาขายต้นละสิบบาท แต่มันมีสิบสี่ต้น เขาคิดไปร้อยเดียว ก็เออแถมๆมาเนาะ ก็ต้นไม้มันไม่สวยแล้วเนาะ แล้วมันเหลือแค่นั้นเขาก็เลยยกให้หมดเลย ดีกว่าขนกลับ เพราะว่ามันมันแก่แล้ว เขาเรียกว่ามันแก่ มันข้ามปีแล้วเนาะ แล้วจ๋าก็ปลูกมีตรงนี้หนึ่งต้น แล้วก็ฝั่งตรงนู้นอีกสองต้น ฝั่งนี้สองต้น ฝั่งนู้นสองต้นนะคะ แล้วข้างล่างอีก แล้วขอบสระอีก เจ๊จ๋าต้องไล่นับดูนะคะ คิดว่ามันสิบสี่ต้นไม่พอค่ะ หลานบอกว่า อยากได้ไม้สักทองเยอะด้วยก็เลยแบบเออเน้นไม้สักทองนะคะ ก็ตรงนี้พยุง พยุงว่าจ๋าเจ๊จ๋าว่าจะไปขอพันธุ์มาจาก ศูนย์เพาะชำกล้า ไม้ช่อระกานะคะจังหวัดชัยภูมิ ส่วนมะค่าโมงมีเยอะแล้วค่ะก็จะขอไม้สักทองแล้วก็พยุงแล้วก็ยางนามาทำ ที่เอาไว้เก็บเห็ดละโงก <laughs> เจ๊จ๋าเจ๊จ๋าแบบว่าจะสร้างที่เก็บเห็ดไว้เก็บเห็ดกินนะคะก็เจ๊จ๋าจะพามาดู เอ่อเดี๋ยวเจ๊จ๋าจะเดินดูว่า มีต้นไหนที่ตายบ้างตรงนี้สองต้นแล้วใช่ไหมคะฝั่งกับนู้นก็สองต้นสองต้นละข้างบนเอาข้างบนก่อนแล้วกัน สองแล้วก็ตรงนี้รอดนะคะ สองสี่ต้นละ สี่ต้นตรงนี้ตายเนาะตรงนี้ตาย ห้าต้น อ่า ตรงนี้เหลือแต่ตอ แต่คิดว่าเขาน่าจะแตกใหม่อยู่ค่ะแต่ว่าแตกใหม่อยู่แต่ยายจ๋าก็จะปลูกไปเลยแตกใหม่มาก็ไม่เป็นไรก็ให้มันอยู่ด้วยกันนี่แหละสองต้นไปเลยเนาะหลุมเดียว ห้าต้นแล้วหกต้น หกต้น อันนี้รอดนะคะ เจ็ดเจ็ดต้นเจ็ดต้นตรงไม้เนี่ยค่ะ ไม้ น้าเขาก็เอาเม็ดมะขามมาโรยไว้เป็นรั้วนะคะตรงนี้ก็ขึ้นแข่งกันถ้าเกิดมะขามขึ้นมาหมดก็คือเป็นแนวขอบรั้วเลยนะคะน้าเขาก็เอามาปลูกที่เขางอกก็งอกไปนะคะเนี่ยค่ะเม็ดมะขามน้าเอามาโรยไว้ โรยไว้ตลอดแนวเนี่ยค่ะมันก็มาแซมกับหญ้าเนาะ อ่าอันไหนรอดก็รอดเดี๋ยวยายจ๋าก็ปลูกไม้สักเพิ่ม หกต้นเจ็ดต้น อันนี้ใบใหญ่มากค่ะพอเจอฝนตอนแรกใบหายหมดเลยนะคะแรงนะคะ แปดต้น เก้าต้น สิบต้น <laughs> สิบต้นเจ๊จ๋าแค่ปลูกข้างบนนี้ก็หมดแล้วค่ะเดี๋ยวเจ๊จ๋าต้องไปเอามาเพิ่มอีกสิบต้น สิบเอ็ดต้น สิบสองต้น เอ่อ สิบสองต้นนะคะ สิบสองต้น คิดว่าปลูกแค่ข้างหน้านี้ก็ไม่พอแล้วค่ะเดี๋ยวเจ๊จ๋าจะต้องไปไปเอามาเพิ่มอีก ถ้าไม่พอเจ๊จ๋าคงไม่ซื้อแล้วค่ะเจ๊จ๋าจะเอา เอ่อ เรียกอะไรไปขอที่ศูนย์เพาะชำนะคะแต่ไม้สักทองเขาให้น้อยค่ะฝั่งนี้ก็ต้องซ่อมนะคะคือมีตายไป รอดก็มีอยู่นะคะนี่ค่ะมีรอดมีตาย ตายหลายต้นตายหลายต้นเหมือนกันค่ะแต่ก็ไม่เป็นไร ฝั่งนี้ก็เหมือนกันซ่อมเหมือนกันนะคะฝั่งนี้ จะรกๆหน่อยนะคะเพราะตอนเนี้ยหน้าฝนเนาะหญ้าเขาขึ้นเยอะมากตัดไม่ทันแล้วค่ะ เขาลุงก็มาช่วยตัดไปให้วัว แค่ด้านหน้าไม่พอแล้วค่ะยายจ๋าต้องเลือกปลูกก่อนละวันนี้ข้างล่างก็น้ำขังค่ะ เป็นทางน้ำ ค่ะวันนี้ก็ยายจ๋าก็จะพามาปลูก ไม้สัก มาอัปเดตสวนดีกว่าเพราะว่า อัปเดตสวนโคกหนองนายายจ๋าพาปลูก ก็ ส่วนข้าวก็ขึ้นเขียวเขียวพร้อมกับหญ้ากับข้าวนะคะขึ้นรวมกันปลูกก็ลงกล้วยไว้ เดี๋ยวจ๋าจะไล่ปลูกก่อนนะคะคงไม่ถ่ายคลิปให้ดูอัปเดตสวนไปก่อนนะคะตอนนี้เพราะว่าจ๋าต้องเร่งแล้วค่ะ จ๋าต้องเร่งปลูกแล้วหลายต้นเดี๋ยวมันไม่ทัน เนาะ ค่ะเอาเท่าที่ได้ก่อนเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้จ๋าพาปลูกก็พาชมไว้แค่นี้ก่อนนะคะชมสวนนู่นน่ะต้นไม้ที่จ๋าจะลงอีกมีเยอะเลย ตอนนี้เถียงนาก็นั่งไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นฟางมันชื้นเนาะเดี๋ยวจ๋าขอตัวปลูกไม้สักซ่อม ซ่อมที่มันตายไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาฆ่าโมงค่อยๆตามมาทีหลังเดี๋ยวเอาสวนครัวด้วยนะคะ พวกผักโหระพาพวกกะเพราอะไรพวกนั้นนะจ๋าเอาก้ามาไว้ วันนี้ก้ามาก้าโหระพาที่แยกออกมาจากบ้านมีสองสองต้นเดี๋ยวจะลง ที่ขุดยกล่องไว้นะคะโรยขี้วัวไว้ก็ยังไม่ได้ จะไม่ได้ยกล่องขุดเลยค่ะปู่เพิ่งตัด ตัดหญ้าไป ตัดหญ้าไปเดี๋ยวจ๋าต้องไปขุดยกล่องขึ้นแล้วก็เอาเศษหญ้าออกนะคะ วันนี้ก็อัปเดตนะคะ อัปเดต สวนโคกหนองนาจ๋าพาปลูกอากาศอบอ้าวเดี๋ยวฝนจะตกอีกแล้วค่ะ ก็นี่ค่ะไม้สักเดี๋ยวจ๋าขอตัวปลูกก่อนนะคะส่วนพวกเศษเปลือกผลไม้อะไรพวกนี้จ๋าเอามาจ๋าก็จะมาเทตามร่องที่เขา ซุด <coughs> ที่เขาซุดที่อะไรเลยค่ะ นี่คือปุ๋ยหมักแกลบที่ยายจ๋าหมักไว้ยายจ๋าเตรียมจะเอาเข้าเข้าไปผสมดินที่บ้านแต่ยายจ๋ายังไม่เอาเข้า ก็เดี๋ยววันนี้ปลูกเสร็จก็เอารองก้นหลุมเลยค่ะรองก้นหลุมแล้วก็ผสมดินแล้วก็ปลูกมันจะได้งามเนาะเพราะว่าตรงนี้ไม่ค่อยดูได้ดูแลนี่ค่ะทางเข้าสวนยายจ๋าก็จะรกประมาณนี้นะคะ นั้นเสียมยายจ๋าเตรียมขุดค่ะ เดี๋ยว พอปลูกเสร็จเราก็ถางหญ้าตรงที่เราจะปลูกก่อนค่ะ ขุด ถางหญ้าตรงที่เราจะปลูกก่อนเดี๋ยวค่อยมาตัดทีหลังเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะพาดูต้นสัก อัปเดตสวนด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ ถ้าชอบสไตล์โคกหนองนาปลูกชอบปลูกป่าชอบปลูก ผสมผสานเหมือนโคกหนองนาของจ๊ะจ๋าพาปลูกพึ่งมันเป็นไปไปได้อย่างช้าๆนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องจ๊ะจ๋าพาปลูกไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะอัปเดตความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะคะอาจจะช้าหน่อยแต่ก็กดติดตามไว้นะคะเดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาอาจจะมีสิ่งปลูกสร้างหรือว่าโครงสร้าง โรงเรือนหรือว่าเป็นค้างไม้อะไรพวกนี้ค่ะ ค้างไม้เพื่อที่จะให้พวกปลูกสวรสปลูกฟักข้าวอย่างเงี้ยค่ะยายจ๋าจะทำขึ้นมาอยู่เนาะแต่ก็ขอเวลานิดนึงเนาะมัน มันหลายอย่างยายจ๋าก็เป็นคนทำอะไรไม่รีบร้อนด้วย slow life ตลอดเวลายายจ๋าคือนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะช่วยกดติดตามด้วยนะคะกดแชร์กดไลค์กดติดตามของยายจ๋าพาปลูกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจยายจ๋าพาปลูกนะคะขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาวรักการปลูก รั ป่าทั้งหลายนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวจะจ๋าพา ปลูกจะช่วยปลูกปลูกก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ